มาเอาใจสายลุยสายทำงานกันบ้างครับ กับคันนี้ Toyota Vigo champ ปี สองพันสิบสี่ ครับสำหรับท่านที่เอาไปใช้งานในกิจการส่วนตัวเข้าสวนเข้าไร่ได้นะครับ มาดูรอบๆคันเลยนะครับ ประกอบอาชีพได้หลากหลายลักษณะนะ คันนี้สีให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ผมเก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆสวยพร้อมใช้เลยทันทีนะครับ สวยแบบนี้ผมแจ้งราคาไว้ท้ายคลิปนะครับ ช่วงล่างด้านหลังที่จะได้กระทะผ่ายางบรรทุกเสริมแหนบมาบางๆนะครับ เอาไปใช้งานไปต่อเติมในเรื่องของคอกได้ตู้ทึบได้ <coughs> นะครับ เพื่อนๆจะใช้งานได้หลากหลายลักษณะเลย แล้วมาดูรอบๆคันนะครับ สีร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนสวยงามนะครับ มาดูภายในกันบ้างครับ ภายในแบบนี้เลยครับ ไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นกว่าๆไมล์น้อยแบบนี้ใช้งานได้อีกยาวนาน ภายในห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ แล้วมาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ผมสตาร์ทเครื่องไว้แล้วนะครับ ราคาแจ้งท้ายคลิปเลยนะครับ เพื่อนๆเราดูห้องเครื่องสวยงามมาก ไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำน็อตไม่ขยับ เครื่องดีแอร์เย็นได้เครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้าดีเซลนะครับ เรามาแจ้งราคากันบ้างครับเพื่อนๆ คันนี้ท่านใดสนใจซื้อสดนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ หรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้ผ่อนประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาท ออกรถ ห้าพัน บาทนะครับ มาได้เลยครับ ศูนย์หกสี่ เก้าหนึ่งสี่ สี่ห้าเก้าสี่ ครับ ขอบคุณครับ